ผู้การเมืองเพชรบูรณ์ต้องออกมาชี้แจงนะครับว่าหลังจากที่พูดคุยตกลงกติกากับแก๊งทริปน้ำไม่อาบไป10ข้อเอาจริงๆเนี่ยผู้การบอกปีนี้เขาให้ความร่วมมือดีนะพี่น้อย
ครับ
ก็เลยแยกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกคือรับรู้กฎกติกาแล้วก็ทำทุกอย่างในกฎกติกาแต่อาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าไม่ถึงข้อมูลชุดนี้
โอ้โห
แต่ภาพรวมยังอยู่ในจุดที่รับได้นะครับส่วนการเอาผิดกับรถที่แต่งท่อเสียงดังดัดแปลงสภาพเห็นบอกวันนี้ครับผู้ว่าขนส่งของจังหวัดแล้วก็ตำรวจของเพชรบูรณ์ตั้งด่านจับกลุ่มวันนี้จะบังคับใช้กฎหมายแบบ 100% คือเจอก็จะจับทุกคนเลยครับ
เมื่อวานเนี่ยมัน เป็นการที่ทุกคนอยู่ในระเบียบในกติกา นะครับ แต่ปรากฏว่ายังมีบางส่วนที่อย่างที่ผมบอกไปแต่ต้นก็ยังไม่อยู่ในกติกาเพราะนั้นวันนี้ก็คือเป็นวันบังคับใช้กฎหมาย 100%